หลายคนถ้าเป็นสายเนื้อต้องรู้จักร้านนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดดูแล้วนะฮะ1 2 3จ้า โอ้โห ไม่มีฟันมึงยังแดกได้เลย อันนี้พูดตรงๆสวัสดีครับเพื่อนๆ EP นี้เราจะพามารีวิวเนื้อตุ๋นหม้อไฟโกเบเจ้าดังที่ทาวน์อินทาวน์นะครับ อยู่ตรง3แยกของทาวน์อินทาวน์เลย หลายคนถ้าเป็นสายเนื้อต้องรู้จักร้านนี้ ซึ่งอร่อยมาก เคยไปกินมาหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้กิน นี่คือสิ่งที่เราได้มานะครับผม ทั้งหมดเนี้ยจริงๆผมสั่งเป็นชุดเล็กนะฮะ on top มานะฮะผมอีก 3 อย่างก็คือสบายนาง on top ลูกชิ้นไส้นะครับผมซึ่งอันนี้คือของโปรดนะครับผมแต่เนี้ยคือของที่ได้มานะครับผมนี่คือชุดเล็กนะครับ อันนี้น้ำจิ้มนะครับผมเขามีน้ำจิ้มนี้มาให้ด้วยนะฮะเนี่ยเนื้อตุ๋นหม้อไฟของเขาเองเลยนะฮะเดี๋ยวเราเอามาปรุงเพิ่มของเราเอง แต่ก่อนอื่นนะเรามาต้มน้ำก่อน กินที่บ้านก็จะสบายๆนะครับแต่ว่าที่ร้านของเขาเนี่ยมีทั้งโซนที่พัดลมแล้วก็มีโซนห้องแอร์ด้วยนะครับผมเคยไปซึ่งเป็นเจ้าดังอร่อย มีผักมาให้นะ แต่ผมบอกเขาว่าไม่ต้องลวกนะฮะ เดี๋ยวเอามาลวกเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เวลารอนิดนึงเอาผักลงกันนะฮะจริงๆเยอะนะฮะ250 บาทเนี่ยกิน 2-3 คนได้เลยนะ เนี่ยโอ้โหมีทุกอย่างครับจริงๆมันรวมมาอยู่แล้วมีทั้งเนื้อตุ๋นมีไส้มีลูกชิ้นนะฮะผมมีเอ็นโอ้โหเอ็นแก้วชิ้นใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เสียเวลานะฮะเรา on top ด้วยลูกชิ้นนะฮะนี่แล้วก็ on top ด้วยไส้นะฮะหุยไส้ชิ้นใหญ่มากเธอ ไส้ชิ้นใหญ่มากจ้ะ และนี่จ้ะสบายนางใส่ลงไปเลย ในระหว่างนี้นะฮะเราจะมาทำน้ำจิ้มรอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เขาให้ on top มาด้วยเขาให้พริกน้ำส้มมาด้วย จริงๆมันเปรี้ยวแล้วนะแต่ผมชอบกินเปรี้ยวเพราะฉะนั้นผมใส่อีกเอาน้ำตาลอีกหน่อยนะฮะน้ำตาลจะทำให้นัวนะฮะแล้วก็ใส่พริกป่นหน่อยนะผมเป็นคนชอบกินเผ็ดนี่พริกป่นพี่ลันไก่ลันจวนนะฮะเนี่ยอุ้ยเผ็ดมากเหมือนกันนะเนี่ยเธอ ไม่ทันแล้วจ้ะรสขอน้ำปลาหน่อยนะฮะเนี่ยเราก็เอามาเติมเอาเองนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหม้อไฟจะไปบอกว่าเขาอร่อยเขาก็ทำอร่อยเขาได้สุดๆของเขาแล้วแหละแต่ว่าเราชอบรสชาติแบบไหนเนี่ยเราก็เติมเอาปรุงเอานะเป็นเรื่องธรรมดาน้ำจิ้มของพี่อร่อยมากดูนี่คือน้ำจิ้มที่เลิศนะเดี๋ยวเราจะเปิดดูแล้วนะฮะ1 2 3จ้า โอ้โหน่ากินมากเธอน่ากินมากดูเอ็นฉันจองนะจ๊ะดูจ้ะดูสบายนางดูไส้สิก่อนดูจ้ะดึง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 มากจะชิมแล้วจ้ะมาจ้ะทุกคนขอชิมแต่ละอย่างก่อนนะฮะ นี่ ลูกชิ้นก่อนนะฮะ เนื้อมันละเอียดอะแล้วมันก็แบบเด้งมากอะคือพูดตรงๆว่าชิ้นเดียวไม่พอนะ ขอลูกชิ้นอีกทีนึงเนื้อมันละเอียดอะเนื้อมันเด้งมากอะลูกชิ้นเนื้อเด้งมาก ขอไส้หน่อยขอไส้หน่อย ไส้ของเขาไม่มีกลิ่นคาวเลยหอมแล้วก็ไม่เหนียวไม่มีฟันมึงยังแดกได้เลยอันนี้พูดตรงๆมาจ้ะนี่ของโปรดนะครับนี่จ้ะสบายนางนะครับ ไป พร้อมครับ มันกรอบมากฟังเสียงเราขอเอ็นหน่อยได้ไหมขอเวลาหาก่อนนะใครมาขโมยหรือเปล่า ดูเอ็นแก้วสิคะขอคำนี้ ขอคำนี้นะจ๊ะตากล้อง ไปเถอะ ไปเถอะเกิดมาชาตินี้ต้องได้กินร้านนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าขอไปกินก่อนตอนนี้หม้อนี้จ้า แล้วเจอกันนะจ๊ะมาตามตี๋มีแต่ตี๋ไม่มีคนตามนะคะบ๊ายบาย